It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้คุณผู้ฟังได้มานั่งดื่มกาแฟแก้วที่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กับผม อาร์ม สุขพิชัย คณะช่างครับ หากพูดถึงพนักงานกลุ่มล่าสุดนะครับ ที่ก้าวเท้าเข้าสู่องค์กร ก็คงจะหนีไม่พ้นกลุ่มพนักงาน Gen Z หลายองค์กรก็มีทั้งรู้สึกดีที่มีน้องๆ มีเยาวชนกลุ่มใหม่เข้ามาเป็นพลังมาเป็นความคิดสร้างสรรค์ให้กับองค์กร แต่ก็มีหลายองค์กรเช่นกันครับ ที่รู้สึกว่า โอ้โห กลุ่มพนักงาน Gen Z เนี่ยดูแลบริหารจัดการยากเหลือเกิน โดยเฉพาะในเรื่องของความต้องการและความคาดหวังที่มาจากตัวเขา รวมไปถึงหัวข้อหนึ่งที่ฝ่าย เอช อาร์ หรือว่าหลายๆองค์กรเนี่ยต้องทำเป็นประจำนะครับ ก็คือเรื่องของการฝึกอบรมและการ Training อะไรต่างๆคำถามที่เราสนใจก็คือ เอ๊ะ ในเมื่อเทคโนโลยีหรือว่าความรู้อะไรต่างๆในปัจจุบันนี้ครับ มันอยู่ในมือถือของคน Gen Z หมดแล้วเนี่ย พนักงาน Gen Z เนี่ยเขายังต้องการ เวิร์กช็อป หรือ Training อยู่หรือเปล่า และนี่คือข้อมูลที่ผมได้ไปค้นมานะครับ ว่า เอ๊ะ แล้วท้ายที่สุดแล้วเราจะตัดสินใจยังไง ยังไงดีว่าจะจัด Training หรือไม่จัด หรือว่าจะต้องหาอะไรมาให้กับกลุ่มคน Gen Z ที่กำลังต้องการการเติบโตและก็การพัฒนาครับ เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง เป็นประเด็นเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์หรือระบบเฉพาะขององค์กร คน Gen Z นะฮะเขามีแนวโน้มที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านดิจิทัลนะครับ โดยสายเลือดเลย เพราะว่าพวกเขาเกิดและเติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีและก็โซเชียลมีเดียครับ แน่นอนครับ พวกเขาจะมีทักษะเหล่านี้อย่างแข็งแกร่งอยู่แล้ว แต่เมื่อพนักงาน Gen Z เข้ามาในองค์กรครับ ยังไงก็ยังต้องมีการฝึกอบรมในเรื่องที่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ หรือระบบเฉพาะขององค์กรอยู่ดีครับ ฉะนั้นในข้อนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ที่จะต้องมีการจัดมีการฝึกอบรมให้กับพนักงานกลุ่มใหม่ ข้อที่สอง การพัฒนา soft skill ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ครับ ทักษะการสื่อสาร ทักษะการทำงานเป็นทีม ทักษะความฉลาดทางอารมณ์ และความสามารถในการปรับตัวเนี่ยฮะ เราหลายสำนักเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรืองานวิจัย ก็ออกมาให้ความเห็นตรงกันว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากเลยฮะ ในโลกปัจจุบัน ในขณะที่พนักงาน Gen Z หลายคนนะครับก็อาจจะมีทักษะนี้อยู่แล้ว แต่ผมก็เชื่อว่าก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังขาดทักษะนี้อยู่ ฉะนั้นการจัดเวิร์กช็อปที่เกี่ยวกับเรื่อง soft skill ที่จำเป็นนะครับ ก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องการอยู่ที่จะเข้ามาช่วยขัดเกลาหรือทำให้ทักษะเหล่านั้นที่เขาตัวเขามีอยู่เนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกครับ ข้อที่ สาม เป็นประเด็นในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ข้ามวัยหรือว่า cross generational interaction นะฮะ การจัดเวิร์กช็อปที่มุ่งส่งเสริมความเข้าใจที่ดี แล้วก็การทำงานร่วมกันระหว่างรุ่น หรือช่วงวัยที่แตกต่างกันในที่ทำงานเนี่ย ผมมองว่าอันเนี้ยเป็นประโยชน์กับคนทั้งสองฝ่ายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน Gen Z หรือจะเป็นพนักงานที่อยู่มานานเป็นทีมอาวุโสอย่างเงี้ยครับ การที่ได้จัดเวิร์กช็อปให้คนทั้งสองกลุ่มมาทำงานร่วมกัน มาทำกิจกรรมร่วมกันแล้วเกิดความเข้าใจ ในความคิดความต้องการหรือความคาดหวังของทั้งสองฝ่ายนะครับ ผมว่ายังไงมันก็เป็นประโยชน์กับตัวของพนักงานเอง และก็ยังเป็นประโยชน์ต่อการทำงาน เป็นประโยชน์ต่อองค์กรไปด้วยนะครับ ในอีกมิติหนึ่ง ข้อที่สี่ เป็นเรื่องของการ training ในที่เกี่ยวกับทักษะของความเป็นผู้นำและการบริหารจัดการครับ ต้องยอมรับนะครับว่าความเป็นผู้นำในปัจจุบันนะครับ มันไม่ใช่เป็นแค่บุคคลที่เก่งในเรื่องของการทำงาน หรือเป็นคนที่อยู่ในองค์กรมานานแต่เพียงเท่านั้น อันนี้ไม่พอละสำหรับโลกปัจจุบัน มันยังต้องการทักษะในด้านของการบริหารจัดการทีมหรือ team management ทักษะในเรื่องของความตัดสินใจ decision making รวมไปถึงเรื่องของการบริหารอารมณ์เนี่ย emotional management เนี่ย ผมว่ายิ่งต้องการมากขึ้นเลยครับในปัจจุบัน เพราะว่าเราอ่ะกำลังทำงานกับกลุ่มคนที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่เพียงทำงานกับคนนะครับ ยังรวมไปถึงการทำงานร่วมกับ เอ ไอ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงชนิดแบบรายนาทีรายวันกันเลยครับ ประเด็นข้อที่ห้าเป็นเรื่องของการ training เรื่องความหลากหลายครับ พนักงาน Gen Z เนี่ยแน่นอนครับ เขาค่อนข้างจะมีแนวโน้มให้ความสนใจในเรื่องของความหลากหลาย และก็ความตระหนักถึงสังคมมากขึ้น ดังนั้นการที่องค์กรเนี่ยพยายามจะจัด training ในเรื่องนี้ ที่จะส่งเสริมความหลากหลาย ความเสมอภาค และการรวมเป็นหนึ่งในสถานที่ทำงานเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยยังเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ยังต้องมีการจัดฝึกอบรมอยู่ แล้วยิ่งหากเราสามารถจัดอบรมให้กับพนักงานได้ทุกกลุ่มด้วยเลยเนี่ยยิ่งดีมากเลยครับ และแถมหากเรามีการสอดแทรกในเรื่องของค่านิยมองค์กร เรื่องวัฒนธรรมองค์กร หรือเรื่องของชุดพฤติกรรมที่คนในองค์กรควรต้องมีเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็จะยิ่งได้ในอีกมิติของเรื่องของ culture เข้าไปร่วมด้วยเลยนะครับ ข้อที่หกครับ เป็นเรื่องของสุขภาพจิตและความอยู่ดีมีสุขครับ พนักงาน Gen Z เนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตและก็ความสมดุลระหว่างการทำงานแล้วก็ชีวิตนะฮะ การที่เราจัดเวิร์กช็อปที่เกี่ยวกับการจัดการความเครียด การสร้างความยืดหยุ่นในการทำงาน และก็การรักษา เอ่อ balance ระหว่างการทำงานแล้วก็ชีวิตของเขาไว้เนี่ย ผมว่าอันเนี้ยพนักงานทุกคนอ่ะจะต้องเห็นด้วยแน่เลยครับว่าเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองรวมถึงเป็นประโยชน์ต่อองค์กรด้วยที่จะให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องนี้ครับ ก็เดินทางมาสู่บทสรุปสุดท้ายของทั้งหกข้อนะครับ เดี๋ยวผมขอทวนอีกครั้งนะฮะว่าในหกประเด็นเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คือประเด็นที่หนึ่งเป็นเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์หรือระบบเฉพาะขององค์กรครับ ยังไงอันนี้ก็หลีกเลี่ยงการ training ไม่ได้ครับ สอง การพัฒนา soft skill ต่างๆ ที่มันเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็น ข้อที่สามเป็นเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ข้ามวัยครับ แน่นอนครับ มีทั้งคน Gen Z มีทั้งคน Gen เดิม มาอยู่รวมกันในองค์กร การที่ส่งเสริมเรื่องการปฏิสัมพันธ์ข้ามวัยเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ การ training ทักษะความเป็นผู้นำการบริหารจัดการ รวมไปถึงการ training ในเรื่องของความหลากหลาย ความอยู่ดีมีสุขอะครับ ก็ล้วนเป็นทักษะที่องค์กรควร และก็อยากให้พนักงานมีขึ้นครับ บทสรุปของเรื่องราวในวันนี้นะครับ กับคำถามที่ผมตั้งขึ้นมาว่า เอ๊ะ พนักงาน Gen Z เนี่ยเขายังต้องการเวิร์กช็อปหรือ training อยู่หรือเปล่า ผมว่าคุณผู้ฟังคงจะได้คำตอบแล้วนะครับว่าการจัด training หรือการจัดเวิร์กช็อปเนี่ยฮะให้กับพนักงานกลุ่ม Gen Z อ่ะมันยังมีหัวข้อ มียังมีประเด็นที่เรายังรู้สึกว่ายังต้องมีเวิร์กช็อปและ training ไว้ และแน่นอนครับ การจัดเวิร์กช็อปหรือ training ให้กับคน Gen Z เป็นสิ่งที่ท้าทายมากครับ และหากองค์กรสามารถเอาชนะความท้าทายอันนี้ได้นะครับ มันจะเกิดผลลัพธ์เชิงบวกให้กับพนักงานทั้งหมดขององค์กรเราได้อย่างแน่นอนเลยฮะ รวมไปถึงเรื่องของการเติบโตขององค์กรด้วย ดังนั้นในท้ายสุดแล้วการเลือกและการปรับการฝึกอบรมให้ตรงกับความต้องการของพนักงาน Gen Z นะครับ เป็นอันดับที่หนึ่งเลยครับที่พนัก เอ่อ ที่องค์กรเนี่ยควรจะต้องพิจารณา ไม่ใช่ว่าทุกเวิร์กช็อปทุก training เราจะต้องยัดเยียดให้กับคน Gen Z หมด แต่เราก็ต้องรู้ถึงความต้องการของเขาด้วยนะครับ ว่าเขาต้องการอะไร โอ้โห เรียกได้ว่าเป็น หก ข้อที่เข้มข้นจริงๆนะครับ กาแฟก็หมดแก้วลงพอดีแล้วด้วย อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ สำหรับเรื่องราววันนี้ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.